พี่โก้คะ พ็อปที่จะถ่ายพรุ่งนี้เตรียมไว้หรือยังคะ
ก็ทำเสร็จแล้วตอนนี้มันมีเพิ่มมาเมื่อเช้าใช่ไหมก็ยังไม่ได้ทำได้ก็
ใช่ใช่
เดี๋ยวพี่ให้ผู้การ QC ให้
อ๋อตอนนี้เหรอคะ
ใช่ก็น่าจะตอนนี้
ทันใช่ไหม
ทัน
โอเคทันนะคะขอบคุณมากค่ะ
รู้เลย
คือจริงๆอ่ะไม่อยากจะพูดหรอกแต่ว่าเห็นว่าพี่อ่ะทำงานกับเขามานานแล้วพี่ดีมอ่ะเขาว่าให้พี่ว่าแบบ เออทำงานอ่ะก็ไม่ตรงคอนเซปต์ให้หาอะไรก็ช้าทำพ็อปก็ไม่ได้เรื่อง แล้วรอบที่แล้วอ่ะที่จะให้ทำพ็อปไปใช้ถ่ายอ่ะก็ทำได้แบบเหมือนทำปัดปัด
อันนี้เราไปได้ยินมาเองเลยเหรอหรือว่า
ใช่ผมก็ไปได้ยินพี่เขาคุยกับพี่แป้งมาแต่ว่าจริงๆอ่ะผมว่าพ็อปที่พี่ทำอ่ะโอเคมากนะ
แบบบางทีอ่ะกว่าไอเดียเขาจะมาเมื่อแบบ5 โมงเย็น5 โมงเย็นร้านมันก็ปิดไปหมดแล้วอะไรอย่างนี้ไม่พี่ว่าถ้าสมมติว่า งานไม่โอเคอ่ะปกตินะ มันควรจะบอกกันตรงๆเว้ยว่าไม่ใช่แบบมานั่งนินทาอย่างนี้มันไม่โอเครู้สึกถ้าอย่างนี้มันอีกหน่อยอ่ะเดี๋ยวมันก็กลายเป็นแบ่งฝั่งแป้งกับดีมพี่กับทีมเออทำไมไม่พูดตรงๆไม่เข้าใจ
พี่เดี๋ยวพี่อย่าไปบอกเขานะว่าพี่รู้มาจากอินอ่ะเดี๋ยวเขาก็แบบนั่นนี่อีก
เดี๋ยวหนูไม่เล็กเกอร์เล็ก
ยังไงพี่ ก็ลองไปคุยดู พี่ดีมพี่ดีม
หืม
มีอะไรจะเล่าให้ฟังแต่จริงๆก็ไม่อยากจะเล่าหรอก
เออ
คือแบบ
คุณไม่ต้องเล่า
ผมจริงจัง
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือแบบพี่โก้เขาว่าให้พี่อะว่าแบบ พี่อะสั่งงานอะไรก็ไม่รู้เรื่องแล้วแบบคิดงานคิดอะไรมาแล้วก็ไม่เคยจะแจ้งฝ่ายพ็อป แล้วพอจะใช้จริงๆก็มาเร่งเอาเร่งเอาเขาก็ทำไม่ทันแล้วแบบพี่อะคิดงานก็คิดแบบไม่ได้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
หืมเขาพูดแบบนั้นเหรอ
ใช่
ไม่ทำไมไม่พูดกันตรงๆอ่ะ
ก็นั่นน่ะดิคือแบบงานที่พี่คิดมันก็โอเคป่ะมันก็ได้ใช้ถ่ายตลอดอะ แล้วถ้าพี่จะไปคุยกับเขาอะพี่อย่าบอกนะว่าพี่รู้มาจากอินอะ
อืม อืมอืมอืม
เดี๋ยวเขาก็มานั่นนี่ว่าอินเอามาฟ้องเรามาอะไรอะ
อืมพี่เข้าใจ thank you มากทำงาน พี่โอเค
เดี๋ยวไปถ่ายงานแล้ว
อ่าอ่า
โอเคนะ
โอเค
ฝากสั่งข้าวด้วยนะวันนี้
สั่งด้วย
ไม่ก็ไปบอกออฟไง
พี่กินอะไรเดี๋ยวผมบอกให้
กะเพราไข่เยี่ยวม้าไป
โอเค
พี่ชายมานี่หน่อยดิ
อะไรอะมีอะไรน้อง
เมื่อกี้เนี้ยเห็นพี่ก๊อฟกับพี่ตาลเขาคุยกันอะไรไซๆนี่แหละเขาน่าจะว่าให้พี่อะ
ว่าพี่ทำไมอะ
เหมือนแบบว่า พี่ว่างานก็ไม่ค่อยจะทำเดี๋ยวก็เดินไปเดินมาเดินไปนู่นไปนี่ ไม่ทำงานแล้วแบบชอบทำเสียงดังโวยวายเขารำคาญพี่อะไรแบบเนี้ย
ไอ้ก๊อฟพูดเหรอ
ใช่เขาฟ้องพี่ตาลแบบเนี้ยไม่เคยทำงานช่วยเขาอะไรก็โยนงานมาให้เขาอย่างเดียวเลย แล้วแบบอ้าวทำไมเขาไปพูดให้พี่ตาลฟังงั้นนะ
ไม่รู้ว่ะ
พี่ทะเลาะกันปะเนี่ย
ไม่ก็คุยกันปกติไม่ได้ทะเลาะอะไรกันนะ
เฮ้ยแต่พี่อย่าไปบอกพี่ก๊อฟนะว่าแบบ รู้มาจากอินอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็ว่าอินไปฟ้องอีกถ้าจะคุยอะไรกันก็คุยดีๆนะพี่
ได้ โอเค thank you ไปละมีงานละ สู้ๆพี่ อืม
ใช่ครับพี่ TikTok ครับพี่
คือแบบพี่ทะเลาะกับพี่สายปะ
ไม่นะ
เหมือนแบบว่า พี่สายเขาโทรมาเมื่อกี้เนี้ยแล้วเขาบ่น
เมื่อกี้เหรอ
ใช่
เขาบ่นว่าอะไร
เขาบ่นว่าแบบมาทำงานก็สายงานก็ไม่ช่วยเขาทำเดินไปเดินมารอเลิกงานเฉยๆอะ
ทรายพูดเหรอ
ใช่
ได้ยินแบบ
ใช่
ชัดๆเลยเหรอ
ใช่เขาพูดให้พี่อะ แล้วแบบเอ้า พี่ทะเลาะกันเหรอก็ทำงานอยู่ด้วยกัน
ไม่นะ อันนี้หมดยังหรือว่าแค่นี้ที่มันบอก
เท่าที่ได้ยินมาก็ประมาณเนี้ยพี่
โอเคน้องขอบคุณมาก
แต่เอ้ยแต่ถ้าพี่ไปคุยอะไรกันพี่อย่าบอกนะว่าพี่รู้มาจากอินอะ
เอาได้ได้พี่ไม่บอกขอบคุณมากน้องที่บอกพี่ พี่ได้รู้ไว้
คุยกันดีๆนะพี่
ได้
ต้องเรียกคุย ทำไมทำพฤติกรรมอย่างนั้นนะ เราก็เคยบอกห้ามนินทากันในทำงานไปทำงาน แล้วใครเป็นคนดูแลอิน
พี่เฟิร์น
เอาแล้วไม่บอกน้องแล้วกติกาว่าแบบห้ามนินทาในบริษัท
แล้วไม่ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเห็นเขาบอกไม่ดีมา
อืม ทำเออ ลอง ลองบอกเฟิร์นเรียกคุยนะมีพฤติกรรมอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าไม่โอเคให้น้องออกไปเลย
ก็คือทรายพูดจริงๆเหรอหรือว่า
ไม่รู้มันไม่ควรทำตัวอย่างนั้น ถ้ามีปัญหาเคยไม่
เพราะว่าทรายไม่น่าพูดนะ
มันเคยมีปัญหานี่ในสตูบอกว่าเวลามีปัญหาอะไรกันให้คุยกันเลย
ใช่ก็ถึงบอกว่าทรายไม่น่าพูด
ห้ามเก็บไปกันนั้นอืม อะไรวะเนี่ย
จริงสีอะไรอะ
เชนกำยานมันจะเป็นยี่ห้ออะไรไม่รู้
พี่แป้งพี่แป้ง มีอะไรจะเล่าให้ฟัง
อะไรอีกอะคนจะทำงาน ทำไม
แต่จะเล่าดีไหมอ่ะเดี๋ยวพี่ก็ทะเลาะกันอีก
ก็ทะเลาะคนทั้งสตูอยู่แล้ว
คือแบบได้ยินพวกพี่ตาลเขาคุยกันมา พี่แป้งอ่ะชอบสั่งงานอะไรกระทันหันจู้จี้ขี้บ่นสั่งอะไรก็จะสั่งอย่างนี้จะเอาอย่างนั้นพอทำมาให้ก็ไม่ถูกใจแล้วเหมือนแบบว่ามันบอกถ้าเรื่องมากขนาดนี้ทำไมไม่มาทำเองเลย
เอาก็สมัครผู้จัดการน้องไม่ได้สมัครตัดต่ออันนี้ใครบอก
พี่ตาลเขาคุยกับพวกพี่ในสตูตัดต่อนั่นแหละ
เดี๋ยวพี่จัดการเอง
นี่แต่ถ้าพี่จะไปคุยอะไรกับเขาพี่จะบอกนะว่าพี่รู้มาเอง โอเคนะพี่
ทำไมกลัวโดนด่าเหรอ
ใช่เดี๋ยวพวกพี่เขาก็ด่าอินอีกว่าอินเอามาฟ้องพี่อะไรเงี้ย
อ๋อก็ความจริง
อ๋อแล้วเขาด่าจริงปะล่ะ
ก็เขาพูดจริง
เออเขาพูดจริงไปกลัวแต่เขาทำไมล่ะ เดี๋ยวพี่ไปเคลียร์เองช่างมันกับตาล
ไปทำงาน
เออ
เดี๋ยวทำงานก่อนนะพี่
เออ
พี่เข้ามาแล้วนะไม่ลงไปเอาข้าวกันเหรอ
ใครสั่งข้าวไปเอาข้าวเลยไป
ตามพี่
ครับผม
แต่ต่อไม่ได้เรื่องเลยพี่อ่ะ
ฮะคืออะไร
เห็นพี่แป้งเขาพูดมานี่ว่าแบบ
ใครพูด
พี่แป้งไง
พูดว่า
พี่ตาลน่ะตัดต่อไม่ได้เรื่องห่วงแต่งานนอก มาถึงก็คุยแต่โทรศัพท์งานการก็ไม่ทำ
พี่แป้งอะนะ
ใช่พี่แป้งเขาบอกพี่อะ
เขาไปบอกกับใครเขาไปพูด
เขานั่งคุยกับพวกพี่ดีมอยู่ข้างล่างในห้อง
ตอนนี้เหรอ
ใช่
พี่ไม่รับงานนอกพี่ป้าเอาเวลาไหนไปทำโอ้ยพี่แป้งเขาไม่รู้อะไรชอบพูดไปเรื่อยเขาพูดถึงพี่เนี่ยเหรอพี่ก็ตัดปกติทุกคลิปนะไม่แล้วเขาคือเขาอยากได้ดีกว่านี้เหรอหรือยังไง
ไม่รู้เห็นเขาบอกว่าเขาจะหาคนตัดต่อใหม่มาแทนพี่ด้วย ว่าแบบพี่ไปคุยไปเคลียร์เลยกับเขาแบบพี่บอกนะว่ารู้มาจากอิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่โบยใครอยู่แล้วก็ใครเป็นไงก็คือเป็นงั้นแหละ
สู้ๆนะพี่
เออ
เดี๋ยวลงไปข้างล่าง
เออได้ได้
พี่โก้เขาเมื่อวานอ่ะมันหลุดหมดเลยค่ะมันใช้ไม่ได้เลยอ่ะ มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ ติดกาวไม่แน่นเหรอคะ
มันไม่ได้วางให้ออกแบบมาให้โดนน้ำได้ไง
มันหลุดหมดเลยอ่ะพี่ถ้าครั้งหน้ามันมีอีกอ่ะที่เราต้องเล่นน้ำเราต้องเผื่อว่าฝนมันจะตกอ่ะพี่มันต้อง ใช้อุปกรณ์อะไรในการยึดอ่ะ
ไม่ไอปกติอ่ะถ้าสมมติว่า process งานมันมา แล้วมันมีเวลาทำเว้ยดีมมันจะสามารถทำให้มันดีได้กว่านี้แต่ว่าอันเนี้ยกว่าไอเดียจะพุบออกมาแบบเย็นร้านปิดทุกอย่างมันทำไม่ทัน
แต่ว่าหนูก็ว่าหนูก็ส่งไปเร็วกว่านั้นนะหนูคิดว่าร้านนั้นจะปิดอ่ะ
พี่พูดอย่างนี้เลย
ร้านอื่นล่ะ
แบบวันเนี้ย process ที่ต้องเตรียมสำหรับถ่ายพรุ่งนี้รู้ตั้งแต่วันจันทร์แต่ทำไมตัวอย่างเพิ่งมาเมื่อเช้าพี่ไม่เข้าใจบอกหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยทำอะไรอยู่หรอก็คือทุกอย่างที่เตรียมพร้อมไว้หมดแล้วซื้อของอะไรพวกนี้เอาไปซื้อทีเดียวเรียบร้อยถูกปะ
แต่ว่ามันยังไม่ลงไอเดียกันไงคะพอลงไอเดียยังไม่เสร็จทีเนี้ยมันก็จ่ายงานไม่ได้ไงมันก็เลยต้องบอกช้าไปนิดนึงอะไรเงี้ย
แล้วบอกว่าโรงเรียนยังไม่เสร็จมาบอกว่าพอบช้ามันไม่ make sense ทันทีเพราะว่าอ้าวคุณไม่รู้แล้วคุณมาสั่งเราตอนเช้า
โอเคถ้างั้นหนูควรจะจ่ายงานให้เร็วกว่านี้ใช่ไหมคะ
อ่ะต่อไปเนี้ยทำงานพี่ขอจ่ายงานเร็วแล้วก็ reference อันนี้ที่บอกว่าเรามองเห็นภาพไม่ตรงกันเว้ยเพราะว่าเราไม่เคยมี ref อะไรมาให้พี่เลยแบบว่าเราโยนไอเดียมาช่วยๆว่าแบบเฮ้ยพี่พรุ่งนี้ถ่ายนี้นะเอานี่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 แต่ไม่เคยมีรูปอะไรให้ดู
โอเคงั้นคงจะเป็นต้องหนูก็คงจะลงไอเดียให้เร็วกว่านี้แล้วก็ส่งงานให้พี่เร็วกว่านี้ใช่ไหมคะร้านมันจะได้ไม่ปิดเร็ว
เออมันก็ต้องเราก็ต้องรู้ว่าร้านมันปิดกันกี่โมงอะเนาะ
โอเคค่ะ
เออเวลาทำงาน
ขอโทษทีค่ะส่งงานช้าไปนิดนึง
แต่รอบแล้วนะ
อะไรเพื่อน
กูรู้มึงตั้งใจก็
ไม่ตั้งใจนี่ถือว่าห่มกำลังจะห่มอย่างนี้มันไปโดนหรือเปล่า
หลายรอบแล้วนะ
อะไร
กูรู้มึงจงใจ
โอ้โห
จงใจอะไร
ก็มึงทำมา
อะไรมึงเป็นไร
กูจะเรียกพี่เอกมาตรวจงานแล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ผมยังไม่ทำอะไรเลยพี่
เออแต่โดนหัว
พี่โดนอะไรไหมเห็นไหม
ไม่ทำอะไรผมก็แค่ห่ม
เออกูรู้แค่
ไม่ห่มดีๆอ่ะ
ใจเย็นเดี๋ยวพี่เรียกพี่เอกมาตรวจงานเดี๋ยวพี่เรียกพี่เอกมาตรวจงานมา
หลายรอบแล้วนะกอบนาย
ทะเลาะกันต่อหน้าพี่เอกขี้เกียจนั่งเคลียร์
เป้ไปที่สวัสดีครับ
ครับ
เฮ้ยสวัสดีครับ
เชิญนะ
ออฟเดอะลิ
ใช่ครับ น้องขึ้นมาเล่นก่อน
เอาก็เปิดสีตาไง
อ้าว
ไม่ตรวจงานไม่เปิดงานคืออะไร
ปกติเขาเปิดกดเองไง
เนี่ยซับเนี่ยพี่ก็บอกแล้วตรวจให้ดีหลายรอบตาลชอบมาดูซ้ำๆซากๆ
คำเดียวเองผมก็ผิด
เอาเดี๋ยวดูทั้งคลิปเดี๋ยวก็มีอีกอ่ะ
เอาเดี๋ยว
คลิปก็มีอีกอ่ะ
ไม่พี่คือพี่เข้าใจป่ะคลิปมัน30 นาทีมันก็ต้องมีผิดบ้างคำสองคำเรื่องปกติ
เราทำงานมากี่ปีแล้วตาล
เอา
เรื่องซับผิดมันไม่ใช่
มันไม่เกี่ยวบางทีโอ้โหนั่งใส่ทั้งคลิปไม่ได้พี่มันก็ต้องมีผิดบ้างคำสองคำเองเดี๋ยวก็แก้ก็ได้เนี่ย
แต่ผิดทุกวันเลยนะตาล อันนี้เขาเรียกไม่มีการพัฒนาหรือเปล่า
ไม่คำไหนผิดพี่ก็บอกผมก็แก้ให้แค่นั้นเองไม่งั้นจะเรียกการตรวจคลิปเหรอคือตัดไม่ดีว่าอยากหาคนใหม่ตัด
แป๊บเดี๋ยวค่อยไปคุยกันข้างนอกพี่ตรวจงานอยู่
ขอโทษครับ อยากหาคนใหม่ตัดว่างั้น
ไม่จบใช่ไหม
ไปแอบนินทาใครหรือเปล่า
ไม่ได้แอบนินทาค่ะเราแหละไปนินทาใครมาตัดงานส่งเขาช้า
แต่ผมรู้นะอยากมาหาคนใหม่คืออยากหาคนใหม่ก็หาก็บอกพี่
เกรงใจพี่เอกบ้าง แต่ไม่ใช่ขี้ฟ้องเป็นให้ใครไล่ออก
โอ้โหขี้ฟ้องใครขี้ฟ้องดูตัวเองนิดนึงครับดูตัวเองนิดนึงใครขี้ฟ้องผมมีอะไรก็พุ่งตรงแค่นั้นแหละ
เขาตรวจงาน
พี่มีอะไรพี่ก็คุยกับผมตรง
แป๊บนึงวุฒิภาวะตาลโตแล้ว
พี่อะวุฒิภาวะมีหรือเปล่า
ไม่
ถ้ามีก็คือคุยตรงๆถ้ามีก็คือคุยตรงๆเข้าใจป่ะ
ไม่เคยพูดลับหลังอยู่แล้ว
ถ้าพูดลับหลังคือ
พูดอะไรพี่
ถ้าพูดลับหลังคืออันนี้เรียกไม่มีวุฒิภาวะแล้ว
ไม่พี่พูดด่าตาลตรงๆตลอดพี่ไม่เคยนินทาตาลอย่าตลก
ดูคิดดีๆคิดดีๆดูตัวเองนิดนึง
ตาลอะไรคิดดีๆ
อย่าให้เรื่องซับไอ้เรื่องซับมันก็ไม่ได้แค่ผมป่ะ
อะไรก็ทำไม่ถูก
ก็บอกไปกี่รอบแล้วไอ้นี่ก็ผิดไอ้นี่ก็ผิดผิดทุกคนเนี่ยโดยเฉพาะไอ้เนี่ยเยอะกว่านี้อีก
ไอ้นี่ก็ผิดพี่มันไม่เคยทำอะไรเลยนะมันดูแต่หนังพี่ไม่เห็นโทษมันบ้างอะ
เอ้าแล้วมาว่าได้ไงมาโยนได้ไง
ก็มึงดูกูก็ดูกับมึงอยู่านมึงบอกว่ากูไม่ช่วยอะไรกูก็ช่วยซับกูก็ทำให้ซาวกูเอาให้มึง
อ่ะก็มึงก็ดูไงเอ้าง ไหน
โอ้โหแล้วงานมึงอะมีแค่เนี้ย TikTok มีอยู่กี่นาทีโอ้โหตัดติดตัดกี่วัน
เอ้าก็นี่ไงไอเดียนี่คิดไอเดียช้า
พี่เพราะประช้าหนูส่งไอเดียแต่เพราะไม่ทำ
นี่ขอไอเดียเลย
แต่หนูส่งไอเดียไปแล้วส่งให้ทุกคนดูด้วยแล้วเพราะก็ทำช้ามันก็เลยถ่ายช้าไง
บอกว่าเขาทำช้าคุณส่งไอเดียกี่โมงครับอยากรู้
อย่าทะเลาะกันค่อยๆคุยครับนะทุกอย่างในการทำงานมีปัญหาหมดแต่นี่คือมาโบกเวกโวยวายกันพี่บอกแล้วนี่ว่าคุยกันดีๆอันนี้พานกันไปหมดเลยแล้วเราไม่มีใครเกรงใจพี่เลยพี่ตรวจงานอยู่ก็เอากันใหญ่เลย พี่เคยบอกนี่ว่าปัญหาค่อยๆเคลียร์ไม่มีใครถูก 100% หรอกนี่เคยบอกหมดแล้วนี่ไปเคลียร์ตัวเองกันที่หมดออกไปหมดเลยออกไปหมดเลยแล้วไอ้อินอยู่นี่พี่จะคุยกับมันออกไปหมดเลยอย่าให้ได้ยินเสียงทะเลาะกันข้างนอกนะ
ทุกคนนี่ครับต้นคิด
อะไร
เกือบหลุดแต่ฉากตรงนี้ทะเลาะกันนะ
ไหนไหน
ไหนไหนขำเลยตอนที่พี่เอกเขาสอนนะผมอยู่เงี้ยผมจะขำเลย
เห็นใจคือสอนทำไม
เขาตกลงห้ามนะเขาตกลงห้ามเรา
ไม่ทำนี้
ไม่จริงๆแสดงว่าเขาเป็นเฮดมาก่อนตอนมหาลัย
ไม่เขาเป็นอะไรนี่ conductor
รู้แต่ว่าน้องเป็นไรปะวะไม่เป็นไรหรอวะไม่น่าหลุดหรอกเด็กคนนี้ก็เก่งมาดีเด็กใครวะ
เด็กเฟิร์น
อ๋อเด็กเฟิร์นอ่ะเฟิร์นได้อยู่ใช่ไหมคนนี้
ได้อยู่ค่ะ
คืออย่าสั่นดิ เฟิร์นสั่นพี่ก็สั่น
สรุปโดน
สรุปโดน
ทำไงวะ
น้องเหรอ โดนหลอกคนนี้มั่นใจรอดูเลยหน้าเสียหน้าเสียแน่ท้ายคลิปหน้าเสียแน่
จริงน้องไม่โดนหรอก
เฟิร์นเฟิร์น เฟิร์นอยู่ป่ะเฟิร์นอยู่ป่ะ
เฟิร์นมาคุยกับพี่หน่อย
เฟิร์นพี่ทีมเรียกเฟิร์น
อยู่ไหนอะ
เฟิร์นอยู่ไหน พี่ ให้เฟิร์นออกกับอินเลยครับ เพราะว่าหัวหน้ารับผิดชอบลูกน้องไม่ได้มันไม่สมควรเป็นผู้นำครับเพื่อนออกวันนี้เลยแต่พี่จ่ายค่าชดเชยให้3 เดือนออกไปกับน้องเลยครับส่วนก็เดี๋ยวส่วนอินเดี๋ยวพี่คุยกับครูที่ปรึกษาเขาเอง
แล้วก็ส่งกลับ
ใช่
น้องเขามีพฤติกรรมที่แบบว่ายุยงให้คนทั้งสตูทะเลาะกันหมดเลย
ใช่เฟิร์น
แต่เฟิร์นนะต้องรับผิดชอบในฐานะที่เขาบอกว่าเฟิร์นไม่ได้บอกอะไรเขาเลย
แม่พี่ ผมแกล้ง
ไม่ตาลไม่เป็นไร
อะไม่ใช่ทั้งหมดเนี้ยผม
ไม่พี่รู้แต่ว่าเฟิร์นอะคุมน้องไม่ได้เว้ยแล้วน้องมาพูดกับพี่แบบนี้ด้วย
เอา ไปกันใหญ่
พี่บอกแล้วนี่ว่าเอาเด็กฝึกงานเข้ามาพี่พวกเรารับมาแต่เราคุมน้องไม่ได้ พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าให้เลือกดี
ๆใช่แล้วเฟิร์นไม่ได้บอกอะไรเขาเลยเขาบอกพี่เฟิร์นไม่เห็นบอกอะไรสักอย่างพี่ถามอะไรก็แบบเฟิร์นไม่ได้บอกเฟิร์นไม่ได้บอกสักอย่าง
พี่ผมขอโทษ
แกล้งพี่แกล้งจริงแกล้งเนี่ยทุกคนรู้หมดเลยทุกคนในสตูรู้
ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยพี่
แกล้งพี่
เฟิร์นแค่ถ่ายเฉย
ทุกคนรู้หมดเลย
จะได้มีคลิปลงไง
ไป
เอาเฟิร์นไม่ต้องไป
อยู่ไม่ต้องไปอยู่นี่
เอาจริงๆ
ไม่
ถ่ายคลิปไง
เอาผมต้นคิดนี่แหละพี่ผมก็วางแผนแกล้งสนุกสนุกไง
ไม่เป็นไรตาเฟิร์นไม่เกี่ยวเลยไม่ต้องแก้ตัวแทนน้อง
เฟิร์นไม่ได้ทำพี่เรื่องจริงเฟิร์นไม่ได้ทำอะไรเลยพี่
ไม่เป็นไร
ออกไปได้แล้วเร็ว
ๆไม่ต้อง ทำอะไรงาน
เฮ้ยเฟิร์น
เฟิร์นเฟิร์น
สวัสดีค่ะ ไปเดี๋ยวเราแยกย้ายทำงานแบบปกติไม่เป็นไร
เอาไง
ไม่ได้แรงโอ้โหนี่เบาด้วยซ้ำพี่ แล้วมันเราไม่ได้เล่นประเด็นแรงอะไรขนาดนั้นนะถ้าเทียบกับที่ผ่านมา
เราก็ทะเลาะกันแบบ
หรืออินไปพูดอะไรเขาเข้าใจผิด
พี่อย่าคิดแรงไปผมว่า
คิดแรงอะไร
ก็ทั้งคู่อะแหละพี่อะ
หรือว่าเราไป
คิดแรงอะไรก็
ไหม
ก็ทั้งคู่
พี่ต้นคิดเลย
พี่ไม่ได้คิด
ต้นคิดเลยแล้วมาบอกผมให้ไปถ่ายนะเฟิร์นโดนไล่ออก
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง พี่ไก่สับสาว
แซ่บนะเจอโว้ กินปะจ้า
นี่เริ่ม
แซ่บ
หลายรอบแล้วนะ หลายรอบแล้วนะ
พูดอะไรหน่อยไหมกับน้องสุดที่รักเนี่ย
ว่าสักทีเนี่ย ปัญหาไม่ได้อยู่ที่พวกเราแล้ว
ใช่
หลายรอบแล้วมาหนักกว่าหลายรอบแล้ว
ไม่แต่ว่ารู้ได้ไงอ่ะ
ก็มันบอก
เราทำพฤติกรรมที่พี่เห็นข้างล่าง เราไปบอกคนนั้นว่าเอ้ยคนนี้มาพูดอย่างนี้คนนั้นมาพูดอย่างนี้คนนี้มาพูดอย่างนั้นแล้วก็ลงท้ายกับทุกคนว่าแบบอย่าบอกใครนะ
พี่จะ คุยที่ปรึกษาเราที่เป็นมหาลัยส่งมาบอกว่าเรามีพฤติกรรมอย่างนี้พี่ไม่โอเคครับ
ไม่แต่ผมไม่ได้ตั้งใจจะทำจริงพี่
แล้วเราตั้งใจจะทำอะไร
ก็พี่แป้งกับพี่ตาลเขาสั่งให้ผมทำอ่ะ
ทำอะไร
สั่งให้ทำอะไร
เขาบอกว่าให้แกล้งพวกพี่อ่ะให้แบบว่าเหมือนแบบไปยุคนนั้นคนนี้ให้ตีกัน
น้ำตาจะไหลผมไม่ได้ตั้งใจพี่ตาลกับพี่แป้งสั่งให้ผมทำเลย น้ำตาจะไหลอ่ะ
นี่มึงติดอ่างด้วยเหรอ
กูไม่น่าไว้ใจเด็กนี่เลยคราวหน้าต้องลงมือเองละ
น้องเพิ่งเข้ามาก็เอาเลยนะ
เจอกันฟอร์ดเจอร์
เดี๋ยวเจออิซูซุ
อุ้ยนักล่านักล่านักล่าคนใหม่